เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุกวัน ผมจะต้องติดตามข่าวสาร จากแหล่งข่าวต่างๆที่เชื่อถือได้ ทุกท่านคงทราบดีแล้วว่า ผมไม่เคยให้ค่าให้ราคากับสื่อของไทย ไม่ว่าเป็นยี่ห้อใดทั้งสิ้น นอกจากสำนักข่าวอิสรา ส่วนใหญ่ผมจะติดตามข่าว ของหน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ แล้วก็ ข่าวจากต่างประเทศ แล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่ครับ สำหรับในประเทศหน่วยงานที่ มีเครดิตเป็นที่น่าศรัทธายกย่อง ก็ได้แก่ เว็บไซต์ของ สภาพัฒน์ หรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นอกจากนี้สถาบันป๋วยอึ้งภากรณ์ ก็ใช้ได้ดีครับ ที ดี อาร์ ไอ นั้นก็หนักไปทางด้านวิชาการ โดยเฉพาะยิ่งทางด้านเศรษฐศาสตร์ และก็ทางด้านการบริหารจัดการ นอกจากนี้ก็มีเว็บไซต์ของ หน่วยงานศูนย์วิจัยทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ ของภาคเอกชนก็เช่นศูนย์วิจัยกสิกรไทย ศูนย์วิจัย ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นต้น ก็ติดตามข่าวจากพวกนี้แหละครับ แล้วก็แหล่งข่าวต่างประเทศก็จากฐานข้อมูลของ ซี เอส ไอ เอส ของ บี บี ซี แล้วก็อีก หลายๆสถาบัน วันนี้มีข้อติดใจประการหนึ่ง ผมก็เปิดเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็เพิ่งพบ ภาพที่ท่านได้นำขึ้นเอาไว้ ก่อนหน้านั้นผมไม่เห็นนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้เองนี่ผมก็เข้าเว็บของ ธนาคารชาติเนี่ยเป็นประจำ อย่างน้อยอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งนะครับ ท่านก็บอกว่า ทางธปท.หรือทางแบงก์ชาติเนี่ย ไม่รับของขวัญใดๆทั้งสิ้น ท่านทำงานตามหน้าที่ แล้วก็เป็นไปตามหลักการของธรรมาภิบาล อย่างที่ผมได้นำภาพจากเว็บไซต์ของ ธนาคารชาติมาให้ดูในภาพนี้นะครับ ที่ยิ่งทำให้ผมมีความประทับใจ ที่ครอบครัวผมเนี่ย ทำงานแบงก์ชาติ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลย พ่อ เดิมรับราชการอยู่กระทรวงการคลัง แต่เมื่อตั้งแบงก์ชาติขึ้นมา ท่านก็โอนจากกระทรวงการคลังไปอยู่แบงก์ชาติ แล้วก็ทำงานที่นั่นจนเกษียณ แล้วก็เปลี่ยนภพไปตอนอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พี่สาวก็อยู่แบงก์ชาติ แล้วญาติๆอีกหลายคนก็อยู่แบงก์ชาติ เรียกว่าผมก็คุ้นเคยกับวังบางพรมมาตั้งแต่เด็กๆจำความได้เลย ในอดีตนั้นน่ะ แม่ก็เคยเป็นคุณข้าหลวงอยู่ในวังบางพรมเหมือนกัน ขณะที่ท่านมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ก็รู้สึกว่าเหมือนบ้าน ผมไปนั่งดูขบวนเหเรือพยุหมาตยาตราที่อาคารหลังสีเขียว ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของแบงก์ชาติเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆจำความได้เลยครับ ตอนนี้อาคารนั้นเขาก็รื้อไปแล้ว ก็เลยได้ว่าคุ้นเคย แล้วก็ทราบความเป็นมาเป็นไป ตราพระสยามเทวาธิราช ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบงก์ชาติ เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวธนาคารชาติภาคภูมิใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ที่มีท่านเศรษฐพุทธเป็นผู้ว่าการ ในอดีตก็เช่นกันครับ ผู้ว่าการธนาคารชาติแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ย ก็เป็นผู้ที่มีความรู้สูง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนทุนจากแบงก์ชาติ ซึ่งดอกเตอร์ป๋วย อึ้งภากรณ์เนี่ยเป็นผู้วางรากฐานในเรื่อง Integrity ในเรื่องธรรมาภิบาล แล้วก็ถือกันต่อๆมา ถึงแม้ดอกเตอร์ป๋วยจะเปลี่ยนภพไปนานแล้วก็ตาม แต่ว่าวัฒนธรรมองค์การยังคงอยู่ครับ ผมก็รู้จักหลายท่าน และบางท่านจะถูกคดี เช่นคุณเริงชัยมรกานนท์เนี่ย ท่านก็ทำด้วยความหวังดี ในเรื่องการต่อสู้กับจอร์จโซรอส แต่คาดผิด ไอ้จอร์จโซรอสเงินมันเยอะกว่าเงินของประเทศไทยทั้งประเทศ ดังนั้นก็เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดังที่ทุกท่านได้ทราบแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาทุจริตคดโกง เป็นการวางแผนการบริหารการเงินที่ผิดพลาดจากการขาดข้อมูล สิ่งเหล่านี้เองครับ ก็ทำให้เราสามารถจะให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะยิ่งการขัดขืนนโยบายชั่วของไอ้โย่งในเรื่องเงินดิจิตอล ซึ่งมันจะเป็นการทำลายความมั่นคงทางด้านการเงินและการคลังของประเทศชาติอย่างร้ายแรง ท่านผู้ว่าการดอกเตอร์เศรษฐพุทธ ท่านก็ยืนหยัดหลักการที่ถูกต้อง จนทั้งไอ้โย่งถูกถีบหัวขมำไปในขณะนี้ เมื่อ สองสาม เดือนก่อน ผมจัดคณะยุทธศาสตร์สัญจร ไปดู กิจการเรื่องประวัติศาสตร์ ที่วังบำพรม แล้วก็มีโอกาสเข้าไปที่ศูนย์ศึกษาการเรียนรู้ที่อาคารตรงข้ามกับตัววัง เมื่อก่อนตึกนั้นเป็นตึก โรงพิมพ์ธนบัตร ตอนนี้โรงพิมพ์เขาย้ายออกไปที่ใหม่ อาคารหลังนี้ก็กลายเป็นเหมือนเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ไกลๆ ผมก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะนำคณะไปเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆ ปรากฏว่าก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ระดับเด็กๆ แต่ว่าเขามีความตั้งใจมาก เขายินดีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทุกเรื่องที่สามารถจะกระทำได้ และก็บอกเงื่อนไขข้อปฏิบัติต่างๆ เช่นว่าจะต้องมีผลตรวจโควิดไปนะให้แสดงนะ เกิดเขาจะตรวจเพราะเขาเคร่งครัด ผมก็จัดการให้คณะทั้งหมดเนี่ย ต้องเอา ไอ้ ผลการตรวจโควิดติดตัวมาด้วย เผื่อเขาถามก็จะได้นำแสดงให้เห็น ไม่ใช่ว่าจะถืออำนาจบาตรใหญ่ว่าโอ้เราแก่แล้วมายุ่งอะไรกับฉัน อย่างให้พวกที่ไร้วินัยมันทำกัน ผมไม่ใช่ครับ เขาบอกระเบียบกฎเกณฑ์ยังไงมาเนี่ย ผมก็ทำตามนั้น แล้วก็ได้รับข้อมูลต่างๆจากเจ้าหน้าที่ทั้งด้านการนำชม ตัววังบำพรม แล้วก็ที่ศูนย์เรียนรู้ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ และอยู่ที่นั่นทั้งวัน ตอนที่เสร็จภารกิจแล้วเนี่ย ผมก็มีความประทับใจเจ้าหน้าที่เด็กๆเหล่านั้น ที่เขาประจำตามจุดต่างๆเนี่ย ผมมีของที่ระลึกเตรียมไปให้ทุกคนนะครับ ผมเตรียมเผื่อไปแล้ว ก็มอบให้ เขาบอกว่าเขารับไม่ได้ ทุกคนไม่รับหมดเลย ไม่ใช่ว่าให้พร้อมกันนะ ก็คือแต่ละสถานี พอจะจบภารกิจจากสถานีนี้ไปที่อื่นเนี่ย ผมก็จะมอบให้เขา แต่ทุกคนเหมือนกันหมด ไม่รับ เขาบอกว่าเป็นหน้าที่ของเขา ในสุดผมก็เลย ไม่ไม่สามารถจะมอบอะไรให้เขาได้ รู้ว่าเขากระกระอ่วน เราก็ไม่อยากจะบังคับ แต่ก็มีความชื่นชม ผมขอขอแสดงความชื่นชมณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ พอดีได้พบภาพที่ท่านเศรษฐพุทธประกาศว่า เจ้าที่แบงก์ชาติจะไม่รับของขวัญใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ซึ่งผมเจอมาด้วยประสบการณ์ตรงมาแล้ว ผมจึงต้องนำมาขยายว่าภาพที่เห็นนั้นแหละ เป็นความจริง พอมาพูดถึงทางนี้ เมื่อเช้านี้ผมเห็นภาพนี้จากเว็บไซต์ของแบงก์ชาติ ผมก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อประมาณสามเดือนก่อนเนี่ย ผมไปซื้อ ไอแพด ไอแพด จาก ร้านของ Apple ที่ Central World ผมซื้อทีนึงสองเครื่อง เครื่องนี้นะครับ ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะว่า ผมถนัดเรื่อง Samsung และตอนนี้ก็มีโทรศัพท์ Samsung อยู่สองเครื่อง แต่ ไอแพด นี่มันหน้าจอ สิบสาม นิ้ว มัน มันใหญ่ดี ผมชอบของใหญ่ๆ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่น มีแถมปากกาอะไรต่างๆ มูลค่าตั้งหลายพัน แล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ย ก็จะต้องไปสอนหนังสือทุกวันเสาร์ สอนอภิธรรมที่มูลนิธิแห่งหนึ่ง ไอแพด นี่มันสามารถเชื่อมกับเครื่องโปรเจคเตอร์ได้ เราก็เลยไปซื้อ ที่จริงแล้วผมก็อยากจะได้อยู่แล้ว พอเขาชวนไปซื้อเครื่องนี้ ผมก็ถือโอกาสเอามั่ง ก็เลยซื้อทีหนึ่งสองเครื่อง ที่นั่นเนี่ยการจัดร้านก็ดี หรือการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ดีเนี่ย ไม่เหมือนร้านของไทย เป็นมาตรฐานฝรั่งจริงๆ แม้แต่การจัด location การจัดมุมต่างๆเหล่านั้นอ่ะ ไม่เหมือนร้านคนไทย ท่านที่เคยไปจงนึกออก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มากทีเดียวครับ ที่เขาจะมาแนะนำเรา ผมก็ไปพบกับเด็กผู้ชายคนนึงคือผมก็มองใครเป็นเด็กหมดนะครับ เพราะผมมันแก่ เจ้าหน้าที่คนนึงเป็นผู้ชาย ไอ้คนนี้ก็ไม่ค่อยได้เอาใจใส่เท่าไหร่นะ คุยกับมันแป๊บๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากจะตอบ ก็อย่างที่บอกแล้วผมไม่เคยใช้เครื่องนี้เลย ผมก็สงสัยเพราะระบบต่างๆมันไม่เหมือนกับไอ้ Android ที่เราเคยใช้อยู่ พวกแอปพลิเคชันก็ไม่เหมือนกัน เราก็จะถามนู่นถามนี่มันก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรหรอก แต่อาศัยเพราะผมรอบจับผมก็จะดูรู้ว่ามันไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะ เอาละก็ก็เฉยๆไป มันก็คุยกับเพื่อนๆของมันต่อไป ก็มาเจอเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็มีเยอะที่เป็นพนักงานขายเนี่ย แต่ละคนเนี่ยตรงข้ามกับเด็กผู้ชายคนที่เจอ ก็คือเขาเอาใจใส่ พร้อมที่จะตอบคำถามไม่เบื่อหน่าย แม้บางทีผมเข้าใจแหละครับคำถามโง่ๆอย่างที่เราถามไปเนี่ยเขาคงรำคาญน่ะ เพราะเราไม่รู้จัก แต่ว่าเขาคงเจอคำถามเหล่านี้เป็นประจำเขาไม่แสดงออก เขาพร้อมที่จะอยู่กับเราอย่างเต็มที่ แล้วเขาก็จะมีชั่วโมงที่จะช่วยเหมือนกับเลคเชอร์วิธีการใช้ขั้นพื้นฐานให้ครับคนที่มาซื้อใหม่ๆ ก็จะมี section หนึ่งมีหน้าจอมีอะไรเขาก็เขาก็บอกเวลามาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งนี่เรื่องนี้นะ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามเรื่องนั้นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็นั่งไปเรียนกับเขาสองสาม section ก็ประทับใจอยู่หลายคน แต่ผมขออภัยจริงๆ ผมจำชื่อคนอื่นไม่ได้ นอกจากไอ้ตาโต ผมเรียกมันไอ้ตาโตผมมันมันเด็ก ผมก็เอ็นดูมันใส่แว่นตามา แล้วก็มาช่วยแนะนำต่างๆ แล้วก็เขาก็ดูรู้ว่าจากคำถามของเราเนี่ยเขาก็ถามว่านี่เป็นครูใช่ไหม เพราะว่าคำถามของเราเนี่ยเขาคงไม่เหมือนชาวบ้านหรือไง แต่เขาก็อาจจะผ่านลูกค้ามาเยอะ เขาก็ถามอย่างนี้ผมก็ว่าใช่ ทั้งสองคนนี่แหละ เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากจะรู้มากขึ้นก็มานั่งเรียนนะ เดี๋ยวเขาจะสอนในวันนั้นวันนี้อ่ะวันแรกเราซื้อเครื่องมาแล้วก็กลับมาก่อน วันต่อมาเราก็ไปอีก ปรากฏถึงเวลาตามที่เขาบอก แต่ไอ้ตาโตไม่ได้มาสอน มีอีกคนนึงก็สอนการใช้โปรแกรมการวาดรูปนะครับ ก็นั่งเรียนกับเขา เขาก็ตั้งใจสอนถามอะไรก็ ตอบคำถามอย่างเต็มที่เลย ก็มีความประทับใจ แล้วพอสอนเรียนเสร็จแล้ว ไอ้ตาโตมันอยู่แถวนั้น ผมก็เรียกมันมาคุย ก็เพื่อ ถามอะไรเพิ่มเติม ก็ปรากฏว่าเขาก็ยินดีตอบอย่างเต็มที่ แล้วก็ประทับใจกันทั้งสองคนเลยแหละ วันนั้นผมเหน็บเข็มกลัด ซึ่งมีธงชาติไทยกับธงชาติสหรัฐ ติดอยู่ที่ปกเสื้อ ผมจะชอบเหน็บอะไรอย่างนี้ท่านก็คงเห็นใช่ไหมครับ อันนั้นผมได้มาจากอดีตกงสุลสหรัฐประจำประเทศไทย ไม่นานมานี้ครับ ซึ่งผมติดปกเสื้อไป ผมก็เห็นเขามอง เขามองเนี่ยเขาเป็นเด็กๆเนี่ยเราก็ดูตาโตอายุประมาณสักกะไว้เองนะว่าประมาณสักยี่สิบห้า ก็มองเข็มกลัด ผมคิดว่าเออถ้าเขา ได้ไปเขาก็คงสวยอะเพราะว่ามันหายากไม่ค่อยมีใคร ไม่มีใครเห็นแล้วครับ และเข็มกลัดนี่ก็ลงยาทำอย่างดี ก็ไม่ทราบทำจากสหรัฐหรือทำในเมืองไทยก็ไม่รู้นะ สวย พอเสร็จแล้วผมก็ไม่รู้จะขอบคุณอะไรเข้ามา เพราะเราก็ไม่ได้ติดข้าวของอะไรไปตอบแทนเขา ก็เลย ถอดเข็มกลัดนี้มาให้เขา ชิ้นหนึ่ง เขาก็บอกว่า ถ้าได้อะไรมาเนี่ยเขาจะต้องไปแบ่งๆให้เพื่อน และไอ้นี่ชิ้นเดียวจะแบ่งยังไง ก็บอกว่าเนี่ยต้องการให้ เองเอาไปใช้นะตาโตเองจะไปแบ่งคนอื่นได้ยังไงอ่ะ เขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่งั้นเขาก็ลำบากใจเหมือนกัน ในที่สุดเราเห็นเขากะโกรธจริงๆ ก็เลยไม่ได้ให้ ผมก็เอาคืนมา แล้วก็นึกถึงเรื่อง พนักงานของแบงก์ชาติ ลักษณะเดียวกัน คือเขามีมาตรฐานที่เรียกว่าการรับผิดชอบต่อสังคม เขาทำงานบนพื้นฐานของ integrity และ responsibility ความรับผิดชอบในภารกิจในการงาน คุยไปคุยมา ผมก็ถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงว่าจบที่ไหน เขาก็บอกเขาจบจุฬา จบจุฬาใกล้ๆนี่เองใช่ไหม เพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็อยู่ใกล้ๆจุฬา บอกเหรอ เฮ้ย แล้วจบแล้วมาทำงานที่นี่เลยเหรอ เปล่าค่ะ หนูทำงานที่นี่ตั้งแต่เรียนปีสามปีสี่แล้ว ก็คงทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานแนะนำลูกค้า แล้วก็เขาก็ได้ทุนจากบริษัท แอปเปิล ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องไอ้การดูแลลูกค้าเรื่องเนื้อหาอะไรของเครื่อง ที่สิงคโปร์ พอเขาเรียนจบกลับมาแล้ว เขาก็มาเรียนจบเรียนหนังสือจบแล้วด้วย ได้ปริญญามาเขาก็มาทำงานที่ แอปเปิล แล้วเขาก็ช่วยฝึกรุ่นหลังๆที่เข้ามา เขาบอกว่าเนี่ย คนที่มาบรรยายให้เราฟังเนี่ย เขาเป็นคนสอนมาก่อนทั้งนั้นน่ะ เออผมก็รู้สึกศรัทธา คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในอดีตเป็นมหาวิทยาลัยที่ น่าเคารพศรัทธามาก ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนี้ เพราะตั้งแต่มีเรื่องของไอ้ณัฐพลใจจริง ผมก็รู้ดีว่า มาตรฐานความเชื่อถือได้ทางวิชาการของจุฬาเนี่ยมันไม่มีแล้ว หมดศรัทธาไปแล้ว ไอ้ตาโตก็คงจะ คงจะจบมาไม่กี่ปี ก็บอกว่าอายุประมาณสักยี่สิบห้าได้ ก็คงจะเข้าสู่ยุคเริ่มเสื่อมแล้วล่ะ แต่คนนี้เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีสัมมาคารวะ แล้วก็มีความใจเย็น ก็เลยประทับใจเขา และที่สำคัญก็คือมอบของที่ระลึกเป็นเข็มกลัด ซึ่งผมก็ได้มาฟรี ผมไม่สนใจเรื่องมูลค่า คือปกติเนี่ย ผมไม่ค่อยเสียดายของครับ มีอะไรที่เห็นว่าคนอื่นเขาจะเป็นประโยชน์ ผมก็จะให้หมด เพราะว่าผมไม่ต้องการอะไรละ ก็ตั้งใจจะให้เขา ผมก็ถอดมันจากปกเสื้อเลย ให้เขาไป เขาก็ไม่รับ เพราะเหตุนี้เองครับ เพราะว่าอะไรครับ ไม่เป็นพนักงานของแบงก์ชาติก็ดี ไม่เป็นพนักงานของ แอปเปิ้ล ก็ดีเนี่ย เขามีสิ่งที่เรียกว่า อิทธิบาทสี่ คนที่จะมีอิทธิบาทสี่เท่านั้นนะครับ ที่จะมีความก้าวหน้า ในการทำงานและชีวิตครอบครัว ไอ้พวกที่ทำงานพอหลังพ้นหวาย บางคนเขียนในเฟซว่า เฮ้ย ไม่ต้องไปทุ่มเทอะไรให้หน่วยงานหรอก ถึงเองทำงานไปหนักจนตายไปเนี่ย บริษัทเขาก็ไม่แคร์อะไรหรอก เดี๋ยวเขาก็หาคนอื่นมาแทน คนนั้นเป็นคนชั่วนะครับ ข้อมูลใน เฟซบุ๊ก จำนวนมากเลยนะครับ เขียนด้วยคนชั่ว ตอนนี้ผมก็กลัวเพราะว่าเด็กจำนวนมากเนี่ยไม่รู้ดีชั่ว ก็ไปคิดอย่างนั้นจริงๆ เช่นมีการเขียนกันพูดกันมานานแล้วล่ะ โดยล้อเลียน หลักเรื่อง กรรมและวิบากที่บอกว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเนี่ย บัดซบครับ ใครที่คิดอย่างเงี้ย โง่เง่า และหลงผิด ทำดี ดีทันทีและจะต้องได้ดีด้วย เพราะถ้าหากเป็นชาวพุทธเราเข้าใจเรื่องว่ากรรมและวิบาก วิบากเป็นผลของกรรม ไม่ว่าเราจะทำกรรมดีหรือกรรมเลว เราจะรับวิบาก ชนิดนั้นๆตอบแทนเสมอ ยกเว้นจิตของพระอริยะ ซึ่งไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะไม่เกิดวิบาก เพราะท่านปราศจากกิเลส ไปประกอบ จิตทั้งหลาย ยกตัวอย่างเช่น พระอริยะ ฉันภัตตาหารเช้าหรือเพล การฉันของท่านไม่ก่อให้เกิดวิบาก เพราะท่านไม่มีกิเลสประกอบ ท่านไม่ได้อยาก ฉันมักกะโรนี ไม่ได้อยากฉันสเต็ก หรือว่าพิซซ่า หรือว่าหมูกระทะ ท่านฉัน เพียงแต่หล่อเลี้ยงขันธ์ห้าของท่าน เพื่อใช้ในการศึกษาเล่าเรียน และ พัฒนาตนเองขึ้นไปสู่จุดเป็นอรหันต์เท่านั้น ดังนั้นเมื่อการฉันของท่านไม่ได้เกิดด้วยความโลภหรืออยากหรือว่า รสอร่อย อยากจะกินอาหารชนิดนั้นชนิดนี้ ก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะตามมา เพราะว่าการกระทำกรรมของท่านนั้นเป็นไปตามกิริยาความต้องการของร่างกาย จึงเรียกว่า ลักษณะอย่างนี้เรียกว่า มหากิริยาจิต จะไม่ส่งผลให้เกิดวิบากตามมาเลย แต่พวกเราเนี่ย เวลาเรากินอาหารเนี่ย เราต้องเลือกอร่อย หรือที่ถูกปาก บางทีเราก็นึก เอ๊ะ วันนี้อยากกินไข่ดาว วันนี้อยากกินสเต็ก เอ้ย วันนี้อยากกินขนมจีนน้ำพริก นั่นแหละครับ อะไรล่ะ โลภะ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปตะเกียกตะกายหามา การกระทำโดยมีเจตนาที่เป็นโลภะ หนุนนำเนี่ย ก็ส่งผลให้เกิดวิบากแน่นอนแล้วครับ ถ้าเราคิดดีเช่นว่า เราอยากจะศรัทธาอยากจะมุ่งมั่นรักษาพระศาสนา เช้านี้เตรียมอาหารไปตักบาตรให้แก่ภิกษุเพื่อสอบสืบทอดพุทธศาสนา ก็เรียกว่าเป็นกรรมดี ก็เกิดวิบากดีตามมา อันนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอน อันนั้นไทยก็บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปนะ มันโกหก มันหลอกท่านให้หลงทาง ให้พินาศวอดวาย อย่าไปเชื่อ แต่ถ้าเป็นชาวพุทธเราไม่ต้องสนใจเรื่องนี้ เพราะเรามั่นคงในเรื่องศรัทธาสี่ ศรัทธาสี่คือความเชื่อในเรื่องกรรม ในเรื่องวิบาก ในเรื่องว่าสัตว์ทั้งหลายต่างมีกรรมเป็นของตนเอง และเชื่อว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง ด้วยทิศทางหนทางที่ถูกต้องทำให้เราพ้นวัฏสงสารได้ ชาวพุทธจะมีศรัทธาสี่นี้ อันนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการทำงานก็เช่นเดียวกัน อย่างไอ้ตาโตหรือพนักงานแบงก์ชาติ ที่เขาทำงานอย่างเต็มที่เขาแนะนำโดยที่กิริยาของเขาเนี่ยเราดูรู้ว่าใครที่แนะนำตามหน้าที่ ใครที่ทำด้วยการ รักงาน เห็นคุณค่าของงาน วิธีการมันไม่มันแตกต่างกันไป อย่างไอ้เด็กผู้ชายที่ แอปเปิ้ล ที่มันถาม ผมถามมันก็ตอบทุกคำแหละ แต่มันไม่ใส่ใจ เราแก่ขนาดนี้เราดูออกครับ แต่ไอ้ตาโตและเพื่อนๆผู้ไอ้ไอ้เซลล์ผู้หญิง พนักงานผู้หญิงเนี่ย ทุกคนดีหมดเลย ตั้งอกตั้งใจตอบคำถามอย่างเต็มที่ พวกนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ คือประการแรกเขามีฉันทะ ฉันทะคือว่ามีความศรัทธา มีความเชื่อมั่น อย่างพนักงาน แอปเปิ้ล หรือแบงก์ชาติก็ดีเนี่ย เขาต้องมั่นใจซะก่อนว่า งานที่เขาทำเป็นงานที่ดี เป็นงานที่มีคุณค่าต่อสังคม อย่างพนักงาน แอปเปิ้ล เขาก็ต้องมั่นใจว่าเครื่อง ไอแพด ไอโฟน ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องโทรศัพท์ที่ดี ลูกค้าซื้อไปแล้วคุ้มค่า มีจุดเด่นยังไง เขาต้องมั่นใจ ถ้าหากไม่มั่นใจเขาจะมา พี อาร์ หรือมาแนะนำลูกค้าไม่เต็มปาก เราต้องมั่นใจเสียก่อน จากนั้นก็มีวิริยะ วิริยะก็คือพัฒนาตนเอง พนักงาน ขาย ไอโฟน ที่ แอปเปิ้ล เวลาฝรั่งเข้ามาเนี่ย ผมก็สังเกต เขาแนะนำฝรั่ง เขาใช้ภาษาได้ดี ได้ดีทีเดียวผมก็นึกชมเขา แสดงว่าเขาพัฒนาตนเองใช่ไหมครับ พัฒนาเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะมีวิริยะ การมีวิริยะต้องมีได้ก็ต่อเมื่อมีฉันทะเสียก่อน มีความเชื่อมั่น อย่างแบงก์ชาติเนี่ยเขาเป็นหลักของประเทศไทย ของชาติไทย ที่ดูนะครับ ถ้าดอกเตอร์เศรษฐพุทธยอมไอ้โย่ง แล้วก็เอออไปกับมันเรื่องเงินดิจิตอล ประเทศชาติจะฉิบหายขนาดไหน นึกไม่ออก แต่ท่านเศรษฐพุทธไม่เคยวักแวก ยืนหยัดสิ่งเนี้ยมันผิด ทำไม่ได้ ต้องยืนหยัด ไอ้โย่งแม่งกลัว มันทำไม่ได้หรอก ไม่กล้าหรอก เพราะไอ้พวกทังฉินพวกเนี้ย พรรคไอ้ทักกี้ พรรคกันฉิงทั้งคัก มันสารเลว แต่มันก็ยังรู้ว่ามันควบคุมทุกอย่างไม่ได้ มันควบคุมคนดีไม่ได้ ควบคุมคนมีปัญญาไม่ได้ เขารู้ทัน มันหลอกได้แต่ไอ้โง่ๆไพร่แดงของมันเท่านั้นเอง เขามีศรัทธา พนักงานแบงก์ชาติก็สืบทอดว่าทำองค์การ จึงเกิดศรัทธา ฉันทะ แล้วก็วิริยะ จากนั้นจิตตะคือการทุ่มเทเอาใจใส่ การที่ผมสอบถามคำถามก็โง่ๆตื้นๆ แต่เขาไม่แสดงท่าทีรำคาญเลย เป็นเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ เพราะผมไม่รู้เรื่อง ผมเกิดมาไม่เคยเห็นไอ้เครื่อง ไม่เคยจับไอ้เครื่องนี้ เห็นคนอื่นก็ใช้กันเท่านั้นเองแหละครับ ปรากฏว่าเขาก็ไม่มีกิริยาเหนื่อยหน่ายแต่ประการใด นั่นเพราะเขามีอะไร เขามีจิตตะ แล้วสุดท้ายก็คือวิมังสา การที่เขาพัฒนาเรื่องโปรแกรมแอปพลิเคชันไอ้ Safari ก็ดี หรือว่าอย่างอื่นก็ดีอะไรนะ Good Note ก็ดีเนี่ย เขาก็ต้องพัฒนาตนเองว่าวิธีการ apply เป็นยังไงยังไงเพื่อแนะนำลูกค้าได้ เขาก็ต้องมีการ ขนขวายเหมือนกัน ดังนั้น คนที่มุ่งมั่นในการทำงานเนี่ยจะปฏิบัติธรรมโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพียงแต่เขาอาจจะไม่รู้ เขาจะนับถือพุทธหรือไม่ผมไม่ทราบไม่ได้ถามเขา แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะมีศาสนาหรือไม่มีก็ตาม ถ้ารักงานเป็นคนดีนะ พฤติกรรมจะเหมือนกันหมด วันนี้อ่านข่าวเรื่องนั้นแล้ว เกี่ยวกับแบงก์ชาติก็นึกถึงไอ้ตาโต ก็เลยมาชื่นชมมันณที่นี้นะครับ ผมก็อยากจะไป เรียนต่อเหมือนกันที่คลาสที่เขาจัดแต่มันไม่ไหว เพราะว่ามันอยู่ไอ้ World Trade รถก็ติดไกลก็ไกล ลำบากลำบนผมเหนื่อยขับรถ ก็เลยไม่มีแรงขับพอที่จะไป ตอนนี้ก็อาศัยแกะแกะเอาตาม YouTube ที่เขาสอนเท่านั้นเองครับ ก็เลยขอชื่นชมทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทย และก็บริษัท Apple ที่ผมไปสัมผัสมาที่ Central World จึงได้บันทึกจารึกไว้เป็นหลักฐานณที่นี้ นับว่ามีบุญคุณกับผมทั้งสองหน่วยงานนะครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ